เออทะลุอะไรมาวะน่ะ
รู้มา
โอเคกูปีนฟุตบาทได้ป่าวะ ลองดูก่อน เฮ้ยกูปีนได้กูปีนได้
ดูกู
ไหน อุ้ย ไอ้สัสยังไม่ทันไปไหนเลยไอ้เจมส์
ฮะ
ไอ้เจมส์รถกูทำรถเพิ่มขึ้นมานะเว้ยถนนมัน
เธอพูดอะไรวะ
กูจะบอกว่าบอทเยอะกว่าเดิม นะ
อ๋อ โอเค
ไปไหนเหรอ
ชีวิต
โอเค
ซอฟัง
พร้อมยังน้อง
ไหวอะเป้า
อ้าวน้องจะมาวัดกับสเปคเฟรมเหรอ
ก็มาสีขาสเปซเอ็กอะไรนะ
เดี๋ยวกูว่ามึงชน เฮ้ยเอาว่ะมุดออกมาว่ะ
ยานอวกาศอ่ะ
เก่งมากมั้งเอ้ยโอเค ทางลงเฉย
มึงปัดหน้ากันเองทำไมวะน่ะ
ทางลงเฉย เฮ้ยเจมส์
ชิวชิว
กูไม่เป็นไรเพื่อนกูไม่เป็นไร กูยังไม่เป็นไร กูเป็นละไอ้เจมส์ช่วยด้วย
มันโดนตีกรอบไอ้เหี้ย
<laughs> โดนตีกรอบอะไรมึงต้องวิ่งตามเลนถูกต้องแล้วไม่ใช่แบบวิ่งลัดทาง
ใช่ไม่ใช่วิ่งย้อนสอนนะเข้าใจปะ
<laughs> เฮ้ยไปเลี้ยวไปเลยเจมส์จะไปกลัวดิ ปัก <laughs>
เลี้ยวไปเลย
จอดออกไหมน้องจอดออกเปล่า
มาสิมาสิ
มา อ๋อจอดข้างหน้าไม่ได้ มา ไปไหนล่ะ
เปล่ามาเลยที่จะถอย
อ๋อโอเคมา3
มาได้
2 1ไป
ขี่ยกเลยเหรอ เกิน
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ถ้ากูยกกูน่าจะยกยาวอ่ะดูทรงละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยควันมันดำจังวะ
แน่นอน รถกูวิ่งรันเดียวแบบเฮ้ยเฮ้ย
ขับแบบไม่เห็นทางอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้ากูไม่ยกน่าจะชนอ่ะน่าจะเสยไปเลยเมื่อกี้ มาว่ะรถผมมาปลา
กูมุดโอ้เจมรถมันเยอะว่ะ กลับบ้านกันเปล่าวะคนที่เนี้ยไอ้เจม
ลงไปด้วยกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวตัดหน้านี่ ปัง
รถไม่เบรกไงต่อตามเคลียร์ให้กูดิ
มึงย้อนสอนไอ้ตัดมึงอะ
เอาเท่าไหร่
3 2 1ไป เออเจฟไอ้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 เจฟโอ๊ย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 มันไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยกูยังลองยกอยู่เลย
คุณนึกถึงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้แม่งแวบเข้ามาในหัวแวบนึงเลย
แบบนึง
ปลาโดดแดกอาหารอะไรเหี้ย โดดงาบงาบงาบเลยแหละ
เหี้ย เลยไหนว่างไอ้เจม ไอ้เจมไอ้เจม
ไม่มี
ไอ้เจม รีบแล้ว อยู่โอเค
โอเค
อยู่โอเค
โอเคโอ้ my god
เฮ้ยกลับมา อันนี้คือ step ใช่ปะ
สเต็ป
โอเค
ควันอะไรของข่าววะ
คนนี้เราเรียบร้อยรถเป๋แล้ว เรียบร้อย ไหวป้าวะรถหนักไหวป้าวะ
มาดีครับไปดีครับก็ว่าดีครับก็ว่าดีครับ
เฮ้ยไปไหนไปไหนละ ผมไม่เห็นข้างหน้าเลยเหี้ยโอ้ยเจ๊ โอ้ยเดี๋ยวตกแล้วปะ
มืออยู่ไหม
กูแป๊บนึงเดี๋ยวตอบแป๊บนึง
เอาเพิ่งหายไปไหนวะ
แป๊บนึงโอเค
รถแดกไปแล้วเหรอ
I'm coming pit box
โอเค เรายังไม่ข้ามสะพานลอยแรกเลยนะ แต่ เรายังไม่ได้ข้ามสะพานลอยตรงนั้นเลยนะเว้ยไอ้โค้งนั้นนะ
คิดว่า ไอ้เหี้ยของแรกเรายังไม่พ้นเลยนะเว้ย
เรายังไม่ได้เข้าโค้งเลยนะเว้ย
เหี้ยไอ้เจมส์คลิปอุ้ย
ไม่
ไอ้กูพูดก่อนก็ไม่ได้หรอกไฟไหม้ไอ้เจมส์ คลิปที่แล้วเราขับ
ทำไมวะ
ครบรอบนะเว้ยเจมส์
เออเออต้องครบ
คลิปนี้อย่าเสียชื่อ 3 2 1ไป ตีดับ2เอ้ย
กูถ้ากูไม่หลักหลังกูก็เป็นแบบมึงอะ
หยุดหยุดหยุด หยุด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 โอเคหยุด
และชูเป็นแอนจี้
เนี่ยไอ้เหี้ยถ้ากูย้ายเกียร์2มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อโอเค
ฮึบเอาเดี๋ยวกูไหลซ้าย กูไหลซ้าย กูแซง
โกงจัดไหลซ้ายเลยโกงจัด
กู ไปแล้ว กูอ้า ฮึบกูขึ้นขวา
โอ้ยขี้รถปัดขวา
เอ้ยไอ้เจมส์ของแรกเราจะรอดแล้วเว้ยเพื่อน เห็นไหมพอตั้งใจเล่นเราก็เล่นกันได้ เพื่อนกูมาอย่างวะ
ควันดิ
เพื่อน
กูเลยเนี่ย
โทษทีควันท่วมไปหน่อย
มึงไปล้างท่อแล้วนะ เฮ้ย
โทษทีรถพี่น้ำมันหนาอ๋อเหี้ยมาตรงตู่แล้วเหรอ หุ่นจะคุย เจมส์ทางตรง ตัดเลยตัดเลย อ่ะเพื่อนกูอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังควันมึงบังไอ้เฮ้ย
โอ้โห รถช้าจังวะ
เห็นหน้า ตาจังอ่ะ
โอ้ย เอาทำไมเอาทำไมเจมส์ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย หมอ แดกตูดหน่อยดิไอ้เหี้ย
มาสิมาสิมาสิ มาสิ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 
ไหน มาดิมาดิมาดิ
มาสิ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 
มาดิ มาเก่งวุ๊บ เป็นไงล่ะอะไรกูไม่ได้หรอก กูบอกเลย อึ๊บอึ๊บโอ้ยโอ้โหกูจากขวามาซ้ายฮึบอึ๊บโอ้โหกูสะกิดทุกคัน
ให้คุณแย่งกิมมิกผม
เฮ้ยเจ๊จะเบรกอ้าว
ไอ้เหี้ยผมไปยังไงอะดูดิเอ้า
เอากูหลบ
คุณเบียร์ไปยังไงเล่าไอ้เหี้ย
ไอ้ใครเขาโค้งเขาเบรกกันวะ อุ้ยไอ้ใครมาโอ้ยเกือบชน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนบอสชนอีก
แม่งเอ้ยสะกิดทุกคัน
แล้วก็กลับมาทางนี้อีกนะ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
เป็นไงไม่ว่าจะชนทางไหนกูหันทางนี้เสมอ
แต่เรามาไกลกว่าเดิมไหมเพื่อน สถานี บางซื่อ ดูดตูดแม่งเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย ฮึบ
เลยเลย
ไอ้ลือเหี้ย เออกระโดดไปทางมึงกระโดดไปทางรถมึง เบาเบาเบา บอกข้างหน้าไม่เห็นไอ้เหี้ยเสี่ยวแล้วแต่ โอ้โหเหี้ยเนี่ยฮึบไม่มุดเลย เอา กูยังอยู่
เอ้า ไม่เป็นไรอ่ะ
กูยังอยู่กระโดดอยู่ปะนึง
ต่อแล้วเป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
ทำไมไม่ใช้ไดกุยล่ะ เครื่องบินสตาร์ทติดง่าย
ได้กุยด้วยนะ
เออเซนเซอร์ไว้เผื่อเอาเข้า
อ๋อ อ๋อ เอ้ยเจ็บเจ็บตายไปแล้วมึงอ่ะเฮ้ยจะไปทางไหนฮึบกูรอโอ๊ยไป
ไอ้เหี้ยหมุน
ไอ้เจ็บมันดี
เราหมุนกันเอามาดิ
มาดิไอ้เจ็บชิบหายแล้วกลับผิดได้เลยไอ้เจ็บกูตะแคงไอ้เจ็บเนี่ย
เอาเหี้ยอะไรมากัน ไอ้ต่อยะ
ไม่ ไปทางนู้นอุ้ย ขำเหี้ยอะไรยัดแม่ เฮ้ยรถดับรถดับ โอ้ย
ป้าไก่สองตัวรอเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เอ้ยเหี้ยเห็นรถกูเบาหน่อยสิกูไม่พักเลยนะ เออต้องอย่างนี้แหละเพื่อนมันจะได้เห็นอะไรชัดๆหน่อย เอออย่างนี้แหละมันก็ไม่ได้ชัดมากแต่ก็ ไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ย
เนี่ยเขาถึงบอกว่าอย่าแซงขวาถ้าแบบรีบขนาดนั้นน่ะค่อยๆไปรถมันเยอะ
ดิบแม่มเหี้ยอะไร
อ่านป้ายข้างหลังกูด้วย
ไหน แซงไปดิ มึงแซงไปดิ
แป๊บหนึ่งหักอยู่
ไหน อะไรมันอ่านว่าแล้วมึงจอดดิ เอ้ยโอ้โหอย่าแตะจิ้มตูดไม่ได้ซิ่งแต่กูวิ่งเอาเที่ยวโอเค
โอเคกูไม่ได้ซิ่งเฉย
เออสบายดีเว้ย วิ่งคันเดียว <laughs> เป็นไรเหรอ
ๆโดนวันอ้วกเลยไอ้เหี้ย อันแน่สะกิดเหมือนกันแล้วเราอ่ะ
<laughs> เรียบร้อย
รถมันติดอะไรกันเนี่ย กูรู้ตัวการแล้ว
<laughs> อะไรอะอะไรอะ
อะไรเลยไม่มี เอ้ยเราขลาดตาด่าพ่อกูเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเฉียวไม่พัก สีแม่งหลุดหมดละทั้งคันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราจะแจ้งความจับมึงอยู่ตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ยเจมเป็นไร
อะไรแล้ว
เจมเป็นอะไรเรียบร้อย
ดึงดึง
โอ้ย
ดึง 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 แล้วคันนี้ไม่เคยคว่ำ
โอเค
เดี๋ยวตั้งแต่แบบก่อนถึงโค้งกูจะไปชนเลย
โอเคมากูจะดู3 2 1ไป
อี
ทำอะไร
ยังเห็นกูกระเด็นปะ
ไม่เห็น อุ้ย
อะไรมึงชนกู
<laughs>
เนี่ยมึงแกล้งกูอ่ะดูดี ดูดีทุกคนอ๋อ อ่ะมึงชื่ออะไรนะ <laughs> เสียบไปแล้วเหี้ยสมองกูเนี่ย
เหี้ยสมอง เราไม่พังใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตั้งแต่กระแทกแรงขนาดนี้อยาก โอ๊ย
เป็นไร
ไม่มีอะไรยาระเบิดดุบ
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
ไอ้มันชนกูดักนะ
กูไม่เกี่ยว
โอ๊ยไอ้ตา มึงเรียกประกันมึงโทรหา1669โอ้
ประกันไม่น่าพอกูว่ากูโทรจองสาราให้มึงดีกว่า
คอมเมนต์ถามเมื่อไหร่พี่จะมีสัตว์เท่ๆบ้างครับ
เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีครับมีแน่นอนในอนาคตประมาณสัก 3-4-5 ปี
มีอะต่อมัน ไอ้ต่อมันตัดออกทุกคน
จริงจริงผมตัดออกเองแหละ
จริง
โอเคผมตัดออกก็ได้ชนแม่งเลยมันใส่
นี่ไง รถซุปเปอร์แมนคันเทพปะล่ะ อีกนิดหนึ่งนี่จะไปไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไปไหน
โอ้ โอ้
มึงเอาไปไหนตอนเนี้ย คุณรำคาญของหลังรถมึงจริงๆ
ก็คนมันเล่นได้อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
แล้วก็โดดแล้วก็โดดไงแล้วก็โดด เราเป็นกบ
โอ้โหแล้วอันนี้รถอะไร
เราเป็น
เออ
ม้าหุ่น
โหมาใกล้ตูดเลย
เราเป็นม้า
เอา Are you okay?
โอเค มา
มานี่คือตั้งใจใช่ไหม
เดี๋ยวตานี้ผมสมาธิให้เดี๋ยว
โอเคมา
แบบไม่ติดเล่นน่ะ
โอเคได้
ปกติผมจะติดเล่นตลอดใช่ไหมแต่ภาคนี้แบบ ไม่มีติดเล่นแน่นอน
โอเครู้เรื่อง เย็ดแม่คันเบลเลอร์เลย
ไอ้สัตว์เอ้ยพูดยังไม่ถึง5 วิ
<laughs>
โอ้
หยิบรัด
ไม่ทำไมอะ
แช่ขวาหาแม่งไง
แล้วผมขนมาเยอะ
ไอ้เหี้ยลงไหนก็ไม่ได้ชอบแช่ขวาเป็นคุยเลยอ่ะ
แล้วผมขนมาเยอะไงผมไปเขาถาม
ฮะ ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย มึง มาดิกูโอเค เกะกะโว้ยเกะกะโว้ย เกะกะเหลือเกิน
รถมันเนี่ยรถมันก็ติดทุกเลนน่ะคุณดูดิ รีบไม่รีบไปนั่งเครื่องบินน่ะ
ไม่มี
เออเนี่ยก็เนี่ย นี่มันเริ่มหน้ามันเดินเนี่ย
บ่นเหี้ยอะไรวะ เนี่ยพอกูจะแซงซ้ายมึงก็เสือกแรง
อะไรล่ะ
ตายไปซะมึงอะตายไปซะ
ใครตายอยู่ เอ้าเย้ยรีบผักเกิน ระดับแบบเทพครับเอง
เย็ดเย็ด ไอ้แม่เย็ดตบกูอีก
อ้าทีก็ตอบไปอะไรอ่ะ
โอ๊ย โดนแมลงวันตบไอ้เหี้ยเราพังเลยเจมส์
อ๋อ
เอ้ยเฮ้ยเจมส์รถกูเอ้าเอ้า โอ๊ย เออ
ก็พี่ว่า
เย็ดไป
เป็นคนเชื่อไหมครับ <coughs> เวลาผมอัดคลิปกับไอ้เฮียต่อนะแก้วน้ำแบบ เต็มแก้วอ่ะแก้วเยติอ่ะนึกถึงภาพแก้วเยตินะที่แบบ ใส่น้ำได้เกือบลิตรอ่ะเต็มแก้วทุกคนหมดอ่ะเวลาอัดคลิปกับมัน จริงๆแบบ ไม่ค่อยอยู่น้ำเท่าไหร่ ใช่ไหมเพื่อน
ไม่แดกอยู่
เต็มปากเต็มคำ
มีน้ำอยู่ไอ้เหี้ยแล้วไปแนวเลย
รออยู่นี่ไง เดี๋ยวสกิดรถไปให้ทั้งสองสามคัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
จะไปต่อ
อย่าทำอย่างนั้น ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนี้ โอ้ยยัดปะ
มาชนกันเอง
โอเค
สบายจังเลย
โอเคโอเคยึดแม่กูระทึกจังวะ ถ้าคนดูถามว่าทำไมตอนเข้าโค้งมาไวทำไมพี่ไม่เบรกล่ะครับเมื่อกี้
อุ้ย ใครเขาเบรกกัน
ถ้าเบรกแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับคนดู
แม่งเอ้ยข้ามไม่ได้ ลืม ไอ้เหี้ยขนาด มึงเลิกควรเป็นรถอ่ะ ไอ้เหี้ย ข้ามคุณวัดโอ้ my god
เสียงลง เสียงเปียไปหมดละเฮ้ยไอ้เหี้ย ยังอีกยังจะกลับมาอีกยัง เอามึงจะคุยกับกูอะอยากคุยอะไรกูอะ
ก็ฝั่งนู้นรถมันไปไม่ได
สิบล้อชนสิบล้อชนสิบล้อชน้สิบล้อชนโอ้ยเบรก
ไปชนเพื่อนกันสนิทกัน
อ๋อ
มันเกมตอนสนิทอ่ะ
อ๋อ อ๋อคือแบบว่าเป็นแบบวัยรุ่นทางไกลเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพันธมิตรพันธมิตร
ทำเป็น
แม่
เอาออกให้ไงออกให้ไง
แล้วแม่งมีอยู่คันเดียวด้วย
โยกยังไงอ่ะเมื่อกี้โยกแบบหักแบบหักสุดแล้วอ่ะ ไอ้โอ้โห my god กูเจออะไรกับเนี่ย
ขวาขวา
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ขวามีกูเบรกเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมุดขวาทิ้ง อันนี้สเต็ปมันได้เว้ย
อุ้ย
อึ๊บอึ๊บอ่ะ เสียง
โอ้
โอ้โห เรียบร้อยความ
มา เหี้ยอยู่พี่
ความจนได้เหี้ย
คิดว่า
เหนื่อยวะ โอเค
กาแฟแก้วครับพี่ ไม่ไหวแล้ว
จบด้วยการที่เราคว้าความนะเมื่อกี้
เย้ เราเกือบ400เมื่อกี้
ไม่ใช่เหรอ กูไม่อะไรไม่รู้ว่ากูดูแต่ถนนนี่ยังไม่ได้ดูหน้าไมค์เลย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อยากให้ผมเล่นรถอะไรเครื่องอะไรทำอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะครับ
ใช่
กูไม่เอาอะไรละ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ยชิตบ้า
มันยังจะไปชนตรงนู้นอีก